เหนื่อยล้านานแล้ว เธอใช้เวลาชีวิตที่ผ่านมานั้น เพื่อฉันและคนมากมาย ผ่านร้อนผ่านหนาว เธอสร้างมันตามความฝันจนเกิดวันนี้ เพราะรักและความจริงใจ จากนี้วันนี้มันถึงเวลาที่ฉันจะกล่อมเธอนั้น ให้พักให้นอนผ่อนคลาย หลับตา หลับตา มีเรื่องใดๆเคยคิดและห่วงใยนั้น
ข้าพเจ้าในนามตัวแทนพนักงานบริษัทชนะยนต์และบริษัทในเครือ
ฉันคอยลืมมันไป
ขอกล่าวถ้อยคำในจดหมายของคุณพ่อเส่งใช้
หลับฝัน
รุ่งเพชรวิภาวดี
พบเจอแต่สิ่งสวยงามนอนหลับอยู่บนปลายฟ้า
วันนี้ผมรู้สึกดีใจมาก ที่ได้มาเจอพี่น้องทุกคน
สายลมจะโชยพัดมา
ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ให้นอนสบาย
แต่ผมรู้สึกเสียใจตัวเอง ที่ไม่สามารถขึ้นมาพูดบนเวทีได้
ให้ฟ้าดูแลเธอได้ทุกอย่างแทนฉัน
แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ผมไหว้วานคุณทิพย์ช่วยพูดให้
เมื่อฉันและเธอห่างไกล
เรื่องที่จะพูดคืนนี้คือ ผมเปรียบพวกเราทำงานอยู่ในเรือของร้านชนะยนต์
และใช้เวลาที่เหลือไปกับความฝัน
ทุกวันนี้ พวกเราต้องช่วยกันนำเรือลำนี้ไปหาสมบัติด้วยกัน
ที่แสนงดงามในใจ
จนกว่าพวกเราจะรุ่งเรืองกว่า เปรียบอีกอย่าง แม่หมูอ้วน ลูกหมูย่อมจะสมบูรณ์นะ และเราต้องสามัคคีต่อๆไป สุดท้ายนี้ ผมในนามกัปตันเรือชนะยนต์ ขออวยพรให้พวกเราทุกคนจงมีความสุข
คิดถึงพ่อค่ะ
What do we do now, Sheriff?
Now, we ride.
Good evening, ladies and gentlemen. We welcome you to CNY Cowboy Night Party with great pleasure. On behalf of CNY Seminar Organizer 2012, we would like to open beautiful MC for this night. Are you ready? Miss Galsawan and Miss Ashra.